สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีอันยอง สวัสดีคุณหมอปาม ก็จะเป็นคลิปของน้องแมวที่เหมือนกับเป็นแมวที่คลอดลูกอายุประมาณ ตัวแมวน่าจะอายุในช่วงหนึ่งปี ส่วนลูกแมวน่าจะอายุประมาณเป็นหลักสัปดาห์ ซึ่งก็มาวันนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องของ ความเข้าใจความไม่สบายใจเกี่ยวกับ เหมือนกับหมาคลอดแมวคลอดแล้วก็คือไปทำวัคซีน ก็เลยกลัวเวลาแบบคลอดออกมาคลอดหมดหรือเปล่า มีปัญหาหรือว่ามีโรคค้างมีลูกที่คลอดไม่หมดหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ก็เลยพามาให้ตรวจ ถ้าตามจะเอาตามหลักวิชาการของคุณหมอในการตรวจก็คงจะมีของเรื่องดูจำนวนลูกในท้องว่ายังเหลืออยู่ไหม ซึ่งตรงนี้ก็สำหรับท่านใดที่เลี้ยงน้องแมวอาจจะเลี้ยงไม่ได้คุกคีหรือว่าไม่ได้ดูแบบพวก เรื่องของการผสมพันธุ์ไม่ได้ใส่ใจก็คือเลี้ยงแบบเปิดนั่นแหละ เลี้ยงระบบเปิดก็คือแมวสามารถจะใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ ก็นานๆทีกลับมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของอาจจะประวัติไม่ชัวร์สำหรับตัวนี้ก็มาตรวจ ความสมบูรณ์ของลูกแมวด้วยแล้วกัน แล้วก็มาดูว่าจำนวนของ คลอดลูกหมดหรือเปล่าในท้องในการตรวจหมอก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือเนาะสำหรับ ก็ปัญหาก็คือ ตัวนี้สุขภาพน้องแมวเป็นอย่างไร แล้วก็สำหรับการฉีดวัคซีน คิดว่าเป็นปัญหากับตัวแมวไหมระหว่างที่เขาตั้งครรภ์อยู่ เชิญคุณหมอปามอธิบายสำหรับแมวจรที่เลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ใจมาก
ค่ะก็สำหรับในเรื่องของการที่น้องแมวมาตรวจนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการอัลตราซาวด์เพื่อเช็คว่า มีลูกเหลือไหมนะคะในมดลูกนะคะก็คือเราก็จะตรวจจากร่างกายภายนอกก่อนนะคะบีบคลำช่องท้อง จากการบีบคลำจริงๆก็ไม่เจอแล้วแหละแต่เพื่อความชัวร์นะคะเผื่อมือคลำพลาดนะคะก็เลยใช้พวกเครื่องทางรังสีวิทยาในการจี้อัลตราซาวด์ตรวจดูในช่องท้องให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ไม่พบลูกแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องสิ่งที่เจ้าของสงสัยว่า เป็นเพราะฉีดวัคซีนหรือเปล่าทำให้ลูกแมว เสียไปหนึ่งตัวเนาะเขาก็มันจะบอกว่าเออคุณหมอไม่รู้หรอว่าแมวท้องนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาน้องแมวตั้งท้องอ่อนๆหรือว่ายังท้องไม่ใหญ่เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยออกนะคะว่าตัวไหนท้องไม่ท้อง อีกอย่างคนที่จะต้องรู้จริงๆค่ะคือคนที่เลี้ยงนะคะเป็นหลักคนที่ใกล้ชิดกับเขานะคะหรือว่าหากเจ้าของแบบ สงสัยกังวลมากในเรื่องของการที่แบบแมวตั้งท้องแล้วจะกังวลเรื่องของผลหลังการฉีดวัคซีนเนี่ย ก็แนะนำในเรื่องของการทำอัลตราซาวด์นะคะ ทุกตัวเลยที่พามาหากเจ้าของมีกำลังทรัพย์ในการตรวจอัลตราซาวด์ก็ หมอก็จะแนะนำให้ทำการอัลตราซาวด์ก่อนก่อนจะฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครสะดวกเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าค่าอัลตราซาวด์มักจะสูงกว่าค่าวัคซีนเสมอนะคะ ก็แต่ว่าถ้าหากเนี่ย ฉีดวัคซีนไปแล้ว มันก็แค่เหมือนมีโอกาสที่อาจจะเกิดไข้ต่ำๆขึ้นมานะคะทำให้เหมือน ถุงตัวอ่อนเกาะได้ไม่ดี มันก็จะหลุดตั้งแต่แรกๆนะคะ ส่วนในเรื่องของผลวัคซีนทำให้ลูกตายนั้นเนี่ย มันยังไม่แน่ชัดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดวัคซีนมันมีผลที่ทำให้ลูกสัตว์ตายจริงๆอ่ะก็จะต้องเสียชีวิตทุกตัวนะคะ แต่อันนี้ก็คือเสียชีวิตแค่บางตัวเหมือนเป็น ทำตามธรรมชาติเนี่ยถึงแม้ไม่ได้วัคซีนมันก็จะมีลูกสัตว์บางตัวที่อ่อนแอบางตัวที่แข็งแรงที่จะรอดอยู่แล้วค่ะ หมอก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีผล ที่ลูกสัตว์เสียชีวิตจากวัคซีนซะทีเดียวนะคะ ก็คนนี้ก็ หลังจากคลอดลูกมาแล้วก็คุณแม่ก็ดูมีลักษณะในการเป็นแม่ที่ดีนะคะ ก็คือนอนนิ่งๆให้ลูกกินนมไม่ใช่น้องแมวที่ปฏิเสธการเลี้ยงลูกก็คือจะลุกหนีลูกตลอดเวลาไม่เลียลูกอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นภาระให้แก่เจ้าของที่จะต้องคอยป้อนนมทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงให้ค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวที่เหมือนกับ นิสัยดีตัวหนึ่งซึ่งเลี้ยงแบบเจ้าของก็คือวางอาหารวางอะไรให้พอถึงเวลาจับได้ก็เหมือนกับไม่รู้ว่าเขาตั้งครรภ์ก็เอาไปฉีดวัคซีนมิฉะนั้นคนไหนที่แบบมีแมวถ้าสมมุติว่าไม่ชัวร์ก็คือควรที่จะตรวจดูว่าแบบตั้งครรภ์ไหมให้สังเกตอาการก่อนที่จะฉีดวัคซีนวัคซีน ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ให้ฉีดให้ถูกเวลาก็จะปลอดภัยโดยเฉพาะก่อนที่จะตั้งครรภ์วัคซีนก็ควรที่จะฉีดก่อนที่จะนำไปนำแมวผสมถ้าหากเรารู้เวลาประมาณอย่างน้อยสองสัปดาห์ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แม่แข็งแรงเพื่อที่จะรองรับการ ท้องแล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันผ่านรก ส่งผ่านให้ลูกได้ภูมิคุ้มกันส่วนนี้ด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าสมมุติว่าเราฉีดออยู่ในช่วงจังหวะที่มันพอดีก็จะทำให้เป็นวัคซีนการได้รับวัคซีนที่ปลอดภัยสำหรับแมวแต่ถ้าหากว่ามันฉีดมาแล้วแต่ว่าลูกออกมาได้ครบเทอมอย่างนี้ก็แสดงว่า วัคซีนโชคดีวัคซีนไม่ได้ไม่ได้ก่ออันตรายกับลูกน้อยในครรภ์ก็คือ ลูกน้อยที่หลุดไปหรือว่าเสียชีวิตไประหว่างแม่คลอดหนึ่งตัวก็อาจจะเป็นความไม่แข็งแรงหรือเป็นการ select ของธรรมชาติซึ่งอาจจะเป็นตัวที่ไม่แข็งแรงก็เลยทำให้แบบเขาเสียชีวิตตั้งแต่กำเนิดดีกว่าเขาจะเขาคลอดออกมาแล้วพิกลพิการไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มันก็เป็นกฎของธรรมชาติสำหรับแมวแมวที่มีความแข็งแรงและก็สามารถรักลูกเลี้ยงลูกได้เองถือว่าเป็นคุณแม่ที่ดีแล้วสังเกตได้จากการกินอาหารอึฉี่แล้วก็การให้ลูกอยู่ในอ้อมกอดเสมอก็ คิดว่าตัวนี้เป็นคุณแม่ที่ดีแล้วก็ไม่ดุกับคนที่ช่วยเหลือด้วยคุณหมอเจ้าหน้าที่แล้วก็ อยู่กับลูกได้อย่างปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ